หนาวค่ะ วันนี้เป็นวันอากาศดี คืนหิมะตก ก็เลยออกมาเดินค่ะ อากาศดีมาก แล้วก็มีแดดท้องฟ้า บลูค่ะ สีเขียว มาชมหิมะ ชมเมืองเนาะ มาตลาด ดู แสงแดดสวยงามมากค่ะ ดูได้ คนเขาก็ออกมาเดินเล่นกัน เด็กๆชอบ ปีที่แล้ว หิมะไม่ตกค่ะ มีนิดหน่อย แต่ปีนี้นะ โอ้โห หนาค่ะ แต่ก็ไม่ได้หนามากมายอะไร นี่คือตัวเขาเรียกอะไร ตลาดเนาะ ตลาดมันที่บอกไปแล้วเนาะ กำลังจะเดินกลับแล้วไปซื้อของ เกี่ยวกับกัน -3 องศาค่ะ ตอนนี้ อากาศ แต่ว่าก็มีแดด คนอยู่เมืองนอกนะ เห็นแดดวิ่งใส่ แต่พอวิ่งใส่แดดแล้ว <laughs> เหมือนความหนาวกระโดดกอดค่ะ หนาวมาก ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะ คนเขาออกมาเดินกัน นะคะ คือตรงที่เห็นว่าที่ตรงนี้มีหิมะคือตามถนนเนี่ยเขาจะเอาเกลือมาโรยค่ะ เพื่อที่จะให้ไม่ลื่น ไม่เกิดอุบัติเหตุ กับคนที่ใช้ทางเท้าหรือว่า บนถนน แต่ดีมาก ดูท้องฟ้าสี บลูนะสีน้ำเงินสวยมาก แต่กำลังเดินกลับบ้านแล้วค่ะ